สนับสนุนโดย Manager ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต
กลับมาเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะ
นิดนึงว่าเอ๊ะเวลาเราเคยสังเกตตัวเองไหมว่า บางคนเนี่ยอย่างพี่เนี่ยระยะหลังมันจะเป็นผื่นคันเหมือนลมพิษอะ
อืม ค่ะ
อยู่ๆนั่นเราก็แพ้ฝุ่นแพ้ฝุ่นแพ้หมึกหนังสือพิมพ์พอขึ้นมานะมันจะเห่อแล้วคันขยเยอะมันต้องกินยาแก้แพ้ไหมมันเอาไม่อยู่ไงพอกินยาแก้แพ้ก็เนี่ย
อืม ค่ะ ง่วงเบลอเลย
ง่วงหัวจะทิ่มหัวจะทิ่มตลอดเวลา
ค่ะ
ก็ไม่ดีต่อสุขภาพทีนี้เราพอเราดูแลเริ่มดีท็อกซ์เริ่มอะไรตัวเองมันดีขึ้นนะปุ้ยแต่พอวันหนึ่งไปขับรถเจอรถติดหนักๆเนี่ย มันเครียดมากอ่ะ
อืม
คือไม่รู้จะทำยังไงดีกระโดดกัดหูตัวเองก็ไม่ไม่ถึงอ่ะเนี่ยเออไม่ถึงไงเออโมโห
ไม่ได้ ใช่ ทำอย่างงั้นไม่ได้ ไม่มีใครอยู่ข้าง ๆด้วยให้กัดเออ <chuckles>
ไม่มีใคร รองรับอะไร ก็เลยพอกลับบ้านเนี่ยรู้เลยความเครียด
ค่ะ
เป็นภาวะที่มันโอ้โหมันไปนะทำกระตุ้นอ่ะกระตุ้นให้เรื่องผื่นอะไรที่เราแพ้แพ้ทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันผุดออกมาขึ้นมาจนต้องกินยาแก้แพ้ ไม่อยากกินเลยนะจนสุดท้ายเนี่ยต้องไปล้างพิษตับแล้ว
ค่ะ อืม
เออต้องดูแลสุขภาพนิดนึง
ใช่เพราะเขาบอกว่าความเครียดเนี่ยมันสามารถที่จะก่อให้เกิดเรื่องของเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเวลาทำรายการสุขภาพเนี่ยหมอก็จะแนะนำเลย
ใช่ใช่ อืม
หลักอย่างหนึ่งในการปฏิบัติตนให้ห่างไกลโรคนั่นก็คือเรื่องของความเครียดเรื่องของอารมณ์
อืมใช่ใช่ค่ะ
นะคะดูเหมือนแบบฟังแล้วอุ๊ยผิวเผินคนเรามันก็ต้องมีอารมณ์หลากหลาย แต่อารมณ์ที่หลากหลายเราสามารถควบคุมได้เพื่อไม่ให้เกิดโรคภัยนั่นก็คือความเครียด
อืม ไม่งั้นมัน มันสะสมนะ
ใช่ค่ะ
ความเครียดมันสะสมมากๆในเซลล์มะเร็งเติบโตเติบโตได้ดี
อืม ค่ะ
นี้เรื่องของอาการแพ้อะไรทั้งหลายเนี่ยพอเครียดอย่างที่บอกมันจะถูกผลักออกมาหมดใช่ไหมคะแต่บางคนเนี่ยแพ้อาหาร อยากกินอ่ะ ทำไงได้อ่ะ
ใช่
อยากอยากอยากถ้าแพ้แล้วยังไงอย่างกรณีเนี้ยคุณพอดีพอเพียงเนี่ยนะคะฝากถามมาว่าแพ้ถั่วเหลืองแล้วจะทานพวกซีอิ๊วเครื่องปรุงต่างๆที่เป็นอาหารมังสวิรัติได้ไหมหาอาหารทานยากมากคืออาหารมังสวิรัติมันถั่วเป็นหลักไง
ใช่ค่ะ
นะถั่วกับผักใช่ไหมคะเพราะว่าคุณพอดีพอเพียงเนี่ย แพ้หลายอย่างเลยนะคะเราก็เลยจะเอาเรื่องนี้ไปถามอาจารย์แคล้วอับสรพงษ์ระพีพรไปถามกันดูว่าเออถ้ากรณีแพ้แบบเนี้ยกินอะไรได้บ้างนะคะ
อา เดี๋ยวไปติดตามคำตอบเลยค่ะ
คือการที่แพ้ถั่วเหลืองเนี่ยเราต้องมาถามว่าอะไรที่อยู่ในถั่วเหลืองที่เราแพ้ คือการการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยเราตรวจโปรตีนค่ะโปรตีนที่อยู่ในถั่วเหลือง ที่มันพลัดหลงจากการย่อยของเราแล้วซึมเข้ามาในกระแสเลือดแล้วก็กลายเป็น สิ่งแปลกปลอมที่ร่างกายมองเห็นว่าเป็นแอนติเจนแล้วก็เลยสร้างภูมิคุ้มกันมา มาปกป้องเราเราเลยเกิดภูมิแพ้แต่ถ้า ถั่วเหลืองอันนั้นถูกถูกเอาไปหมักไปทำให้เป็นผลิตภัณฑ์พวกซีอิ๊วหรืออะไรพวกนั้นแล้วเนี่ย อาจจะเป็นโมเลกุลที่เล็กมากจนกระทั่ง ร่างกายสามารถดูดซึมได้โดยที่ไม่พลัดหลงเข้าไปเป็นสิ่งแปลกปลอม จนกระทั่งร่างกาย ก็ทำสร้างแอนติบอดีขึ้นมาก่อให้เกิดภูมิแพ้
อ่านั่นนะเป็นเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนนะนะคะ
สรุป ค่ะ ค่ะว่าน่าจะทานได้เพราะว่าอย่างซีอิ๊วเนี่ยนะคะ
อืม
คือมันไม่ใช่แบบเหมือนเรากินถั่วเม็ดถั่วไปเลย
อืมอืมอืม
นะหรือว่าเต้าหู้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือการผ่านกระบวนการขั้นตอนกว่าจะเป็น
อืมโมเลกุลมันจะเล็ก
ใช่น้ำซีอิ๊วโมเลกุลจะเล็กฉะนั้นก็คือไม่น่าจะแพ้ทานได้นะคะอืม
ค่ะ อ่าค่ะ อ่าเรื่องสุขภาพอีกเรื่องหนึ่งต้องถามอาจารย์ปานเทพนะคะเรื่องนี้คือมีคนถามมาว่าทำไมคนที่เป็นไซนัสออกไซนัสเป็นเคยปุ้ยเคยเป็นไหม
คุณแม่เป็นนะเพิ่งเป็นค่ะ
อืม
เห็นต้องล้างนะคะล้างโพรงจมูกด้วยด้วยน้ำเกลือตลอดใช่
ใช่ใช้น้ำเกลือใช่ค่ะ คือใช้น้ำเกลือล้างเนี่ยจะช่วยได้เพราะมันจะไปลากไอ้พวกเนี้ยออกมาที่ตกค้างเนี่ยนะคะ
ออกมา เด็กๆก็ล้างใครที่เป็นหวัดก็ล้างนะเพราะบ้านปุ้ยจะล้างหมดทุกคนเลย
เชื้อ ล้างเลย ใช่ใช่บ้านพี่ก็ลูกๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอุปกรณ์อันหนึ่งนะเอาไว้สวดเอ่อเสียบใส่หัวใส่ลิ้นอะ
ค่ะ
แล้วก็ดันดันเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
คือมันจะกันนี้เนี่ยกันน้ำไหลกลับมา
อา
เออ ก็คือฉีดไปเนี่ยปกติถ้าคนทำให้เป็นน้ำมันจะไหลไหลออกมาใช่ไหม
ใช่ๆ
แต่เนี้ยเขาจะดันปิดจมูกไว้เลย
อา
เป็นการออกแบบของคนไทยเนี่ยแหละ
ค่ะ
เออเคยมาออกรายการของเราด้วยนะคะพี่เขาจะคิดเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์บางอย่าง
ค่ะ
ง่ายๆนะให้โรงพยาบาลใช้
ค่ะ
ซึ่งดีมาก work มากเออแต่นี่กลับมาเรื่องไซนัสบอกว่าหมอเนี่ยคือ คือถึง
ทำไมทำไมว่าคนเป็นไซนัสเนี่ย
เออทำไมแบบ เออ
คุณหมอถึงแนะนำเลยว่าเนี่ยคุณกลับไปบ้านต้องใช้น้ำเกลือล้างโพรงจมูกนะ
ให้ล้าง เออ ล้างโพรงจมูก
เขาเลยสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดไม่ล้างได้ไหมอะเออเพราะว่าบางทีเขาไม่คุ้นเคยกับการที่จะเอาน้ำอะไรใส่เข้าไปในจมูกใช่นะคะเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากอาจารย์ปานเทพค่ะเชิญค่ะ
อ่า ทรมานเขาบอกเออค่ะ ค่ะ
คือการที่ร่างกายมี สิ่งที่เกิดการอักเสบในโพรงจมูกที่เรียกว่าไซนัสนะครับ ตามสถิติในแพทย์ทางเลือกเนี่ยจะพบว่า มักจะมีอาการหรือมีประสบการณ์ในการบริโภคในการกดข่มอาการลักษณะของการกินยาลดน้ำมูก ยาปฏิชีวนะอยู่เป็นประจำหรือยาแก้แพ้แล้วก็เกิดการสะสมในบริเวณโพรงจมูกเพราะร่างกายนั้นมักจะผลิต น้ำมูกออกมาเพื่อดักจับสับดักจับสารพิษและพ่นออกจากร่างกายก็คือกระบวนการขับพิษนะครับแต่เราใช้วิธีการกดข่ม ยาลดน้ำมูกยากดอาการทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็เก็บสะสมเอาไว้ในโพรงจมูก นะครับไม่ได้ถูกขับออกเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนก็เกิดอาการอักเสบได้การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนั้นเป็นวิธีการหนึ่งที่ดีนะครับเป็นวิธีการหนึ่งสำหรับคนที่เป็นไซนัสในโพรงจมูกแต่สิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าคือแก้ที่ต้นเหตุ ตรงนั้นต่างหากครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการที่เรา เลือกอาหารที่เราไม่ควรจะบริโภคว่าเราไม่ควรจะบริโภคอะไรเราก็หยุดอาหารเหล่านั้นซึ่งมาต้องมาตรวจที่ Lab Manager นะครับซึ่งเรามีตรวจ Lab ภูมิแพ้อาหารแฝงทำให้เรามั่นใจได้ว่าอาหารอะไรที่เราไม่ควรจะบริโภคในขณะเดียวกันเองก็หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้เช่นในห้อง นะครับเรามีอาการภูมิแพ้อยู่เป็นประจำเพราะว่าเรามีไรฝุ่นเรามีสิ่งที่ไม่สะอาดมีฝุ่นตกค้างมากมีโลหะหนัก นะครับมีเชื้อก่อโรคเราก็ต้องมีเครื่องฟอกอากาศเช่นเดียวกันซึ่งเครื่องฟอกอากาศนั้นก็สามารถทำการขจัดทำให้ห้องของเรานั้นมีความสะอาดมากขึ้นในเรื่องของอากาศเมื่อเราอาหารดูแลดีอากาศดูแลดีน้ำดื่มก็ต้องมีคุณภาพเช่นเดียวกันถ้าทำสามอย่างนี้ได้ก็จะลดที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงแน่นอนว่าอาการภูมิแพ้ส่วนหนึ่งจะเริ่มดีขึ้นทันทีทันทีที่เรา เลิกผลิตภัณฑ์จากนม ดื่มน้ำเยอะ นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือหยุดแป้งและน้ำตาลสักช่วงหนึ่งอาการภูมิแพ้ก็จะดีขึ้นแต่น้ำมันมะพร้าวจะช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้ด้วยการไปฆ่าเชื้อก่อโรคโดยเฉพาะเชื้อยีสต์ที่ชื่อ Candida albicans ซึ่งทำให้เรามีอาการภูมิแพ้ต่อเนื่องส่งผลทำให้เราทนไม่ไหวต้องไปกินยานะครับเพราะฉะนั้นดื่มน้ำมันมะพร้าวด้วยเช่นเดียวกันโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัยการผสมผสานหลายอย่างในการที่จะทำให้เรามีอาการดีขึ้นนะครับรวมถึงการอักเสบบริเวณต่างๆนั้นก็สามารถใช้จากน้ำมันมะพร้าวได้ในการดื่ม สามารถใช้น้ำมันมะพร้าวบวกกับไขมันโอเมก้าสามได้เช่นจากงาขี้ม้อนหรือน้ำมันปลานะครับเพียงเท่านี้การอักเสบก็จะค่อยๆทยอยลดลงและอาการดีขึ้นได้ครับ
อาพอเกิดอาการอักเสบนะอย่างสุดท้ายที่เราจะนึกถึงก็คือยาแก้อักเสบ
ใช่
ไม่จำเป็นก็อย่ากินนะคะ
อืม
คืออันตรายมากเพราะวันนี้ใช้ใช้ยี่ห้อนี้แรงน้อยหน่อย
ค่ะ
ครั้งต่อไปเป็นแรงขึ้นครั้งต่อไปเป็นก็ต้องแรงขึ้นอีก
แรงขึ้นเพิ่มโดสอีกใช่ค่ะแล้วก็บางคนก็พอเป็นหวัดนิดหน่อย
เออไม่งั้นเอาไม่อยู่เออค่ะ
กินยาแก้อักเสบ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ดีนะคะ ที่เภสัชกรบางท่านเนี่ย
ค่ะ
คือเข้าไป อย่างบางทีตอนแรกปุ้ยก็ยังมีความเชื่อว่าเป็นหวัดเจ็บคอต้องซื้อยาแก้อักเสบกิน
อืม อืม
เภสัชกรก็บอกว่า อืม มันไม่เกี่ยวเลยค่ะ คุณแค่พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ
ใช่
ดื่มน้ำเยอะๆ มันก็ช่วยได้แล้ว
เออ
ฉะนั้นไม่จ่ายยาให้เลย
ดีนะ
ดี อันนี้มีจรรยาบรรณ
โอ้ไม่งั้นเอะอะเอะอะเนอะยาแก้อักเสบอ่าไปเซตหนึ่งห้าวันห้าวันเจ็ดวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกินกันหน้าเป็นเม็ดยา
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอ่าจากเรื่องนั้นไปดูเรื่องสุขภาพนิดนึง
อะ ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีฝนมาแล้วพี่แอน ก็ดีใจกับชาวนาด้วยนะคะ ฝนก็เริ่มตกมาแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกมันคือหน้าฝนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นฝนต้องตก เวลาฝนตกอากาศมันก็จะเปลี่ยนจากร้อนนะคะ ก็จะมีความชื้นต่างๆ
อืม
ก็อาจจะเป็นหวัดได้ ทีเนี้ยก็อย่างที่เราได้ยินคำฮิตๆคืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังเป็นหวัดนะคะอ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นแล้วจะ
ค่ะ ทำยังไง
มี จะทำอย่างไรหรือก่อนที่จะเป็นเนี่ยเราควรที่จะรับประทานอาหารอะไรดีนะคะที่รู้สึกว่าอุ๊ยใกล้จะเป็นแล้วล่ะเหมือนคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะคะมีอาหารที่ช่วยต้านหวัดมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะหนึ่งซุปไก่ร้อนๆค่ะพี่แอน
ค่ะ อ่า อืม
มันจะช่วยลดอาการคัดจมูกซึ่งถ้าทานซุปไก่อย่างเดียวอาจจะไม่พอเติมผักเข้าไปเพื่อเพิ่มสารให้ร่างกายแข็งแรงเพราะว่าผักมีวิตามินอ่าผมเอาแครอทมาฝากนะคะ
ค่ะ อ่า <laughs> ค่ะ
ก็จะมีสุขภาพที่ดีซุปไก่ซุปไก่ที่ผ่านกระบวนการตุ๋นนานๆจนโปรตีนย่อยสลายไปเป็นไดเปปไทด์เนี่ยจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันช่วยให้ร่างกายสดชื่นค่ะอืม
อืม ค่ะจริงๆไก่เนี่ยก็เลือกหน่อยนะเป็นไก่บ้านนะคะไก่ไก่ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าเอาไก่ที่เขาเลี้ยงจากโรงงานจาก
ค่ะ
จากฟาร์มปิดที่แบบใหญ่ๆนะของเจ้าสัวอะไรทั้งหลายเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ดูนิดนึง
ดูนิดนึงแล้วก็นี่
อ่าแทนแทนที่จะหายนะกลับได้อะไรเป็นของแถม
ใช่เพิ่มขึ้นมานะคะอ่ะด้วยเวลาจำกัดเดี๋ยวเรารวบรัดนิดนึงนะคะพี่แอมอาหารรสเผ็ดส้มตำบ้านปุ้ยนี่ใช้ได้ผลนะคะพวกพริกเพิร์กเนี่ยเวลาปุ้ยรู้สึกว่ามีสัญญาณแล้วว่าจะเป็นหวัดไปสั่งไปจกส้มตำอันนี้อาการดีขึ้นเลยพี่แอน
อ่าค่ะ เออ อ่า ส้มตำต้องปลาร้าใช่ไหม
ใช่ต้องปลาร้าด้วยนะคะแซ่บหลายนะคะแล้วก็ดื่มน้ำมากๆค่ะพี่แอน
ถูกต้อง <laughs> ค่ะ หรือต้มยำก็ได้นะคะอืม
ต้มยำก็ได้นะคะแล้วก็ผลไม้ตระกูลส้ม่นะคะอาหารต่างๆที่มีวิตามินซีแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็โยเกิร์ตค่ะพี่แอน
ใช อืม
อืม
โยเกิร์ตนี่ไม่รู้นะทำจากผลิตภัณฑ์นมอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะโอเคแค่ไหนนะ
อ่าถ้างั้นตัดไปเลยเป็นห้าข้อก็พอนะคะอยู่ที่อาหารต่างๆที่มีวิตามินซีและต้านอนุมูลอิสระชัดเจนค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ